ดู มันของแม่อำเด้อจ้ะ หญ้ายังรกนี่อันนี้คือเอาออกละจ้ะ โอ้ยดูอันยังไม่ได้เอาออกดูนั่นน่ะ อืมสงสารคนงานเด้ ดูเด้อจ้ะ มองเกือบไม่เห็นต้นมันเลยจ้ะทางนี้น่ะ เนาะ แต่พอออกแล้วคนละเรื่องกันเลยนะจ๊ะ เนี่ย คนละเรื่องกันเลยเนาะ สมควรที่จะเอาออกได้แล้วแหละ <laughs> เออ อดทนสู้เอาเด้อแม่อ้ำเอ้ยจ้ะ ไร่ละสิบตันเนาะ เอาไปราคาก็ดีเจน มันราคาดีจ้า สงสารคนทำอยู่ คนทำรุ่นมันน่ะ ขนาดแม่อ้ำมาแค่วันอาทิตย์วันเดียวยังได้ไม่กี่ร่องเลย ดูเด้อจ้ะพอทำแล้วก็โอ้ยงามอลองช่องเลยแล้ว เห็นไหมคะ เนาะงามอลองช่องเลย ดูอันยังไม่ได้ทำเด้อจ้ะเด้อ ไม่ ยากะยาเถอะปะ นั่งร้องไห้กันได้ข้างนึงแหละ <laughs> โอ้ย แต่ฝั่งกระบนนู้นทำแล้วเด้อจ้ะนั่น ทำมาแล้วงามขืนงามแล้วจ้ะ มาอาทิตย์นี้งามต่างตาเลยแหละ แต่อันยังไม่ได้ทำนี่แหละดิ นี่ คนงานบอกว่าต้องเอาออก เอาออกให้หมดเลยล่ะจ้ะ คนงานก็ใจดีได้นี่ เขามาเอายาออกให้จนหมดแล้วนี่ข้างล่างก็งามงาม ติดกับคลองใส่ไก่นะจ๊ะงามอยู่ แต่เนิ่นๆตรงนี้เด้ยายังหลาย เนี่ยเห็นไหมคะตรงนี้ยังไม่ได้เอายาออก เพราะว่าฝนตกนะจ๊ะเนาะเอาออกไม่ไหวเอาออกที่ไรกะ มันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ มันก็ปลูกไม่ค่อยเกิดด้วยปีนี้ได้ได้ซ่อมแซมหลายหลาย เพราะว่า เออเวลาเราปลูกน่ะฝนก็ตกจ้ะ ตกแรงซะด้วยล่ะ ที่นี่ตามันมันก็ปิดตามันมันเน่าจ้ะ ตอนหว่านเขาคือกันพอคุณตาหว่านเขาเนาะ ฝนก็ตกเด้ พอเวลาเขาเกิดเหรอ ไม่มีฝนซะงั้นแหละ แรงไปเลยจ้ะ ชีวิตเกษตรกรเนาะ ตอนนี้มันก็งามเห็นไหมล่ะค่ะเอายาออกแล้วก็งามอลองช่องเลยเนาะ โอ้ยแต่งตัวให้แล้วก็งามจ้ะ เอายาออกก็จิใส่ปุ๋ย เผื่อจิได้ตันละสิบไร่ โอ้ยไม่ใช่ไร่ละสิบตันจ้ะ เผื่อจิได้ไร่ละสิบตัน ดูเป็นไรล่ะ อืม ราคาก็ดีดีจ้ะ เดี๋ยวนี้มันสำปะหลังน่ะ ยังไงก็ขอให้ราคาดีๆแบบนี้ตลอดไปเด้อ อืมโดนลมแล้วปลิวไสวเลยเนาะ เอายาออกให้น่ะ ตรงที่เอายาออกให้น่ะ ปลิวปลิวไสวเลยจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามารับชม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ